กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันนะครับผม การอบอุ่นร่างกายเป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกาย ในการอบอุ่นร่างกายเพื่อให้ได้ผลดีควรใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ซึ่งมีตัวอย่างดังนี้ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับท่าบริหารไหล่กันนะครับผม หนึ่ง ยืนตัวตรง แยกเท้าเท่ากับความกว้างของไหล่ มือทั้งสองข้างแตะศีรษะ กางแขนทั้งสองข้างออก สอง ให้ดึงข้อศอกทั้งสองข้างเข้าหากันข้างหน้าใบหน้าอย่างช้าๆ สาม กางข้อศอกกลับสู่ท่าปกติ งานวิชาพละศึกษาให้นักเรียนฝึกปฏิบัติท่าบริหารไหล่แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งครูในกลุ่มส่งงานพละ โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม